สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับ หลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่คืนวันอาทิตย์เวลา สามทุ่มนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มไปแบบสุดมันด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อสามนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มครึ่งแรกก็เล่นได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ เสมออยู่ สองสอง แล้วก็เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยเกมตอนแรกเหมือนจะดีนะครับ แต่กลายเป็นว่าเล่นไปแล้วก็ตื้อเอง สุดท้ายมาโดน สามสอง โดนแซง กลายเป็นว่าช่วงท้ายของท้ายไปอีกนะครับมาเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนเอนโดลงมาช่วยเซฟทีมนะครับ แล้วก็พลิกโมเมนตัมของทีมกลับมาเป็น สี่ประตูต่อสาม แบบน่าเหลือเชื่อสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆในเกมวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เราไปดูกันเลย สิบเอ็ด ตัวจริงในวันนี้นะครับ ฝั่งลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่สามสาม ผู้รักษาประตูคิวินเคเลเฮอร์ กองหลัง สี่ คนมีเฟอร์กิลฟันไดจับคู่จูเอลมาตีฟ แบ็กซ้ายคอสตาซิมิคาร์ด แบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน กองกลาง สาม คนมีอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ ไดอันกาวินแบก โดมินิกซูเปอร์สไลน์ ส่วนสามประสานในเกมรุกมีหลุยส์ดิอาร์ต โมฮัมเหม็ดซาร่าและดาวินนูนเยสก็ถือว่ากลับมาใช้ชุดตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ rotation มาพอสมควรในศึกยูโรปาลีกนะครับ ซึ่งก็การันตีเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วด้วย ก็วันนี้นะครับ คนที่ขาดไปหลักๆเลยก็จะมีแค่อลิซงเบเกอร์กับแอนดี้โรเบอร์สันนะครับ ที่ถือว่าเป็นสองคนที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นชุดที่ full team เลยสำหรับลิเวอร์พูลในเวลานี้นะครับ ส่วนทางฝั่งฟูลแลมนะครับ มาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ผู้รักษาประตูแบนเลโน่กองหลัง สี่ คนมีทีมลีมจับคู่คาวินบัสซี่ แบ็กซ้ายแอนโทนีโรบินสัน แบ็กขวาเคนนี่เตเต้ กองกลาง สาม คนมีเจ้าเปรินยาจับคู่กับแฮร์ริสันลีด กองกลางตัวรุกอันเดรสเปเรล่า ปีกซ้ายอเล็กซ์โวบี้ ปีกขวาแฮร์รี่วิลสัน ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นราอูฮิมิเนสนะครับ ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น สาม ตำแหน่งนะครับ จากเกมลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันนะครับ ไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง ก็วันนี้นะครับทางแบ็คขวาเนี่ยก็ drop คาสตานะครับ แล้วก็เอาเตเต้มาเป็นตัวจริง ส่วนกองกลางเนี่ยเจ้าปริญญานะครับพ้นโทษแบนกลับมาก็แทนที่ของทอมแคนนี่นะครับ ส่วนทางปีกเนี่ยเลือกเอาแฮร์รี่วิลสันลงมาเจอทีมเก่าก่อนนะครับ แล้วก็เลือกพักวิลเลียนไว้ก่อนไว้เป็นทีเด็ดในช่วงครึ่งเวลาหลังไปนะครับ สำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองพอสมควรเลยนะครับซึ่งทางฝั่งฟูลแลมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นดีอะไรมากด้วยนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของลิเวอร์พูลได้นะครับ ก็เลยทำให้สกอร์ในครึ่งแรกเนี่ยยังคงเสมอกันอยู่ที่สกอร์ สองประตูต่อสองนะครับ แล้วก็เรามาดูในจังหวะประตูกันนะครับ ก็ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็มีจังหวะเล่นกันมาก่อนนะครับ แล้วก็ต้องมาหยุดกันอยู่ช่วงนึง เพราะว่าเลโน่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากการไปปะทะกับหลุยส์ดิอาร์ตนะครับ ก็เลยทำให้ต้องมาปะติดปะต่อเกมกันอีกช่วงนึงนะครับ ก็ช่วงที่เลโน่เจ็บเนี่ยประมาณนาทีที่สิบนะครับ ซึ่งก็หยุดเกมไปประมาณ หกเจ็ด นาทีเลยนะครับพอกลับมาเล่นเนี่ยก็เรียกได้ว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นฝ่ายที่นำได้ก่อนจากเทนอาโนนะครับที่ปั่นฟรีคิกเข้าไป ซึ่งก็เป็นทางซูเปอร์สไลน์เนี่ยที่เรียกฟรีคิกลูกนี้ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเกมตันๆกันอยู่แต่เป็นลูกนิ่งที่มาปลดล็อกกันได้นะครับ ซึ่งก็หลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยความจริงควรจะได้ลูกสองนะครับในช่วงเวลาหลังจากนั้น แต่กลายเป็นว่ามาบิวพลาดบิวอัพเนี่ยพลาดกันเองนะครับ เป็นมาตีฟเนี่ยจ่ายพลาด แล้วก็โดนฟูลแลมนะครับย้อนทางเพราะว่าเทรนต์เนี่ยหุบเข้าในมาพยายามจะบิวอัพเกมนะครับก็เลยพื้นที่ทางขวาเปิด แอนโทนีโรบินสันของฟูแล่มนะครับก็เลยเติมมาแล้วเปิดให้กับแฮร์รี่วิลสันได้ยิงนะครับก็เลยเป็นประตูตีเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เกมช่วงที่เสมอกันเนี่ยเหมือนโมเมนตัมจะเทมาทางฟูแล่มนิดๆนะครับโดยเขาเนี่ยถือว่าเจาะตรงกลางได้ดีเลยแอนโทนีโรบินสันก็มีโอกาสยิงฉลับมาติฟออกหลังไปครั้งหนึ่งนะครับที่ดูจะเกือบเป็นโอกาสพลิกแซงของทางฟูแล่มได้เลยนะครับดีที่มาติฟเนี่ยบล็อกไว้ทันลูกนี้หลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยก็มาเป็นอีลอบคล้ายๆลูกแรกเลยนะครับที่เกมเนี่ยดูจะเหมือนกับยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็มาแซงได้นำได้ก่อนนะครับคราวนี้ก็เป็นแม็กอลิสเตอร์ที่มายิงใบไม้ร่วงเข้าไปนะครับจากจังหวะที่ฟูแล่มเนี่ยถือว่าจากบอลทุ่มของลิเวอร์พูลมาแล้วก็ต่อเนื่องมาแล้วเคลียร์มาไม่ขาดนะครับก็ต้องบอกว่าลูกนี้สวยงามแล้วก็น่าจะประกวดลูกสวยๆประจำฤดูกาลนี้ได้เลยนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแซงอีกครั้งนะครับจากแม็กอลิสเตอร์ สองหนึ่ง แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยช่วงทดเวลาก็ต้องบอกว่าลูกตั้งเตะของฟูแล่มเนี่ยเล่นงานลิเวอร์พูลซะอ่วมเลยนะครับก็ได้ประตูมาหนึ่งครั้งด้วยจากนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสองเป็นจังหวะที่ฟูแล่มเตะมุมเข้ามาแล้วเป็นฮิมิเนสนะครับที่ชงจังหวะนี้ก็เป็นมาตีฟนะครับที่ไม่ขึ้นในจังหวะนี้เนี่ยก็ทำให้ฮิมิเนสเนี่ยว่างแล้วก็เป็นเคนนี่เตเต้นะครับที่ชาร์จบอลเปลี่ยนทางเข้าไปก็ทำให้เป็นประตูตีเสมอสำเร็จสองประตูต่อสองนะครับแล้วก็ไม่ล้ำหน้าด้วยเพราะว่ามีดาวินนูนเยสนะครับที่ถือว่าเป็นคนที่ขาค่อยอยู่ก็เลยทำให้เตเต้เนี่ยไม่ล้ำไปแล้วก็ถือว่ามีโอกาสแซงนะครับ สามสอง จากทางทีมรีมเนี่ยยิงเข้าแต่ก็โดนจับล้ำหน้าไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างอลหม่านเลยทีเดียวกับเกมรับลิเวอร์พูลนะครับก็จบครึ่งแรกไปนะครับยังคงเสมอกันอยู่ที่สกอร์สองประตูต่อสองสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลลงมาแล้วก็ถือว่าเกมรุกเนี่ยค่อนข้างพัฒนาขึ้นชัดเจนนะครับดูคึกคักขึ้นกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกที่เกมไม่ค่อยประติดประต่อแต่ก็ยังคงมีปัญหาเดิมที่ค้างเอาไว้ในครึ่งแรกก็คือเกมแดนกลางวันนี้ที่ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานในทุกๆคนนะครับมักจะโดนฟูแล่มเนี่ยย้อนทางได้เยอะเลยนะครับเกมวันนี้เนี่ยแอนเดสเปเรล่าเนี่ยถ้าไม่โอกาสเปลืองไปเองเนี่ยถือว่าน่าจะมีสกอร์ด้วยนะครับสำหรับตัวเขาแล้วก็ทางแอนโทนีโรบินสันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ทำได้ดีในการเติมขึ้นมานะครับเพราะว่าเทรนต์เนี่ยถือว่าหุบเข้าไปทางข้างในเนี่ยพยายามจะสร้างเกมเยอะวันนี้แล้วก็มักจะโดนย้อนพื้นที่ทางฝั่งฝั่งขวาเปิดนะครับมาตีฟก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในวันนี้ ก็ถือว่าโอกาสทองที่ลิเวอร์พูลมีเนี่ยสองครั้งก็จะเป็นนาทีที่ห้าสิบสามนะครับเปิดมาซาร่าจ่ายให้ดาวินยิงแล้วก็ชนคานไปนะครับแล้วก็นาทีที่หกสิบซาร่าจ่ายคราวนี้ดาวินยิงออกไปดื้อๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นสองโอกาสที่น่าเขกกะโหลกมากของทางดาวินนูนเยสนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งที่ทำทุกอย่างดีนะครับการหาพื้นที่อะไรต่างๆนะครับแต่การจบสกอร์ของเขาก็เป็นปัญหาต่อไปนะครับพอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงของเกมเนี่ยก็เกมทั้งสองทีมก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับทางฟูลแลมเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนตามตำแหน่งซะส่วนใหญ่นะครับก็ส่งพวกวิลเลียนทอมแคนนี่ทิโมธีคาสตานแล้วก็บ๊อบบี้รีดเนี่ยพวกนี้ลงมานะครับแทนวิลสันเปเรล่าเตเต้แล้วก็อีโวบี้ก็จะตามตำแหน่งทดแทนกันแล้วก็เอาเรื่องพละกำลังเนี่ยไปแทนนะครับสำหรับทางฟูลแลมเพราะว่าไล่ไปเล่นเกมรับเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นฝ่ายที่เหนื่อยกว่านะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็แก้ชุดแรกของเขาเนี่ยจะส่งโจโกเมสแล้วก็กักโปนะครับลงมาแทนแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โซโบประมาณนาทีที่หกสิบสี่นะครับก็ถือว่าเปลี่ยนชุดนี้เนี่ยต้องดันเทรนด์ขึ้นมาเล่นตรงกลางเลยนะครับสำหรับทางเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็เอาคู่กราวินแบกไปเลยก็เรียกได้ว่าเกมรับเนี่ยหนักกว่าเดิมเลยนะครับในพอเป็นตรงนี้เนี่ยทางแม็กอลิสเตอร์ยังจะดูโอเคกว่านะครับแต่คล็อปเลือกที่จะต้องการแลกมากขึ้นแล้วนะครับซึ่งเอาโกเมสมาเล่นแบ็คขวาเนี่ยก็ถือว่า มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับก็ไม่ถือว่าการเปลี่ยนตัวชุดนี้ของลิเวอร์พูลวันนี้เนี่ยก็ดูจะทำให้เกมเนี่ยดูแอดจะ drop ๆไปนิดนึงเลยก็ว่าได้นะครับในมุมมองของผม ก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นนะครับกลายเป็นว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยลิเวอร์พูลตันไปแล้วก็ฟูแล่มเนี่ยเริ่มมีโอกาสขึ้นมาลิเวอร์พูลเนี่ยก็ดูจะแหยงๆสุดท้ายเนี่ยมาเสียประตูจนได้ในนาทีที่แปดสิบเป็นจังหวะที่ฟูแล่มขึ้นมาจากทางฝั่งขวานะครับเปิดเข้ามาซิมิคาร์ดเนี่ยถือว่าตามไม่สุดแล้วก็ทางแบ็คขวาลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่าเคลียร์ไม่ขาดด้วยนะครับจังหวะนี้เป็นทอมแคนนี่เนี่ยที่เปิดบอลได้นะครับก็เปิดด้วยซ้ายเข้าไปเป็นบ๊อบบี้รีดนะครับตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยก็ได้โขกเหน่งๆก็ พลิกนำเลยนะครับในเกมวันนี้สำหรับทางฟูลแลมสามประตูต่อสองเรียกได้ว่าช็อกทางเจ้าบ้านแล้วก็ถือว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยแทบจะหาทางกลับมาได้ค่อนข้างยากเลยนะครับในวันนี้เนี่ยเพราะว่ามันดูเกมข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างจะตันไปแล้วจริงๆในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็ถือว่าทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวก๊อกสุดท้ายนะครับก็ส่งทางวาตารุเอนโดลงมาแทนไรอันกราเวนแบกนะครับนาทีที่แปดสิบสองก็ความจริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ผู้เล่นเชิงรุกด้วยนะครับแต่กลายเป็นว่าหมากนี้ของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันเข้าทางเฉยเลยนะครับวันนี้เนี่ย ก็เริ่มกันตั้งแต่จังหวะเตือนของลิเวอร์พูลก่อนนะครับหลังจากเปลี่ยนเอนโดลงมาเนี่ยก็มีนาทีที่แปดสิบสี่นะครับซาร่าเนี่ยถือว่ามีโอกาสยิงหนึ่งครั้งถือว่าเลยคานไปนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็ค่อนข้างจะเหน่งๆเหมือนกันนะครับก็ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจังหวะนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นจังหวะเตือนเอ่อจังหวะที่ไม่ใช่เตือนด้วยซ้ำนะครับมันเป็นจังหวะที่อาจจะไม่ใช่วันของลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยก็พอมันจบเกมแล้วมันเกลยไปเป็นอีกหนึ่งบริบทไปเลยนะครับกลายเป็นว่ามันเป็นจังหวะเตือนไปซะอย่างนั้นก็เป็นกลายเป็นว่าอีกสามนาทีถัดมาเนี่ยนาทีที่แปดสิบเจ็ดลิเวอร์พูลมาได้ประตูตีเสมอนะครับก็เป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย bomb เข้าไปนะครับก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับบอลตื้อแบบนี้ลิเวอร์พูลเลยลอง bomb เข้ามาแล้วก็เป็นซาร่าเนี่ยที่ถือว่าพักบอลในจังหวะนี้หันหลังให้ประตูอยู่แล้วเห็นเอนโดเนี่ยว่างพอดีบริเวณหน้าหัวกะโหลกกรอบเขตโทษนะครับซาร่าก็เลยให้เอนโดแล้วก็เอนโดยิงเข้าไปเลยก็เรียกได้ว่าบอลเข้าประตูไปเสมอเลยเฉยแบบดื้อๆนะครับแบบไม่คาดคิดว่าจะกลับมาได้ก็สามประตูต่อสามนะครับเกมในวันนี้แล้วก็หลังจากนั้นอีกสองนาทีเนี่ยกลายเป็นว่าโมเมนตัมเนี่ยเทมาทางเจ้าบ้านนะครับด้วยเสียงเชียร์อะไรต่างๆเนี่ยลิเวอร์พูลก็เป็นลิเวอร์พูลแล้วก็กลับมาได้จริงๆนะครับนาทีที่แปดสิบเก้าเป็นกักโปนะครับยิงแล้วก็เลโน่เนี่ยเซฟไว้ได้แล้วเป็นดาวินเนี่ยเก็บบอลสองนะครับก็ซ้ำจังหวะนี้เข้าไปสุดท้ายเนี่ยก็คือบอลเนี่ยไปขลุกขลิกนะครับฟูลแลมเคลียร์ไม่ขาดแล้วก็เป็นอาโนนะครับที่ถือว่าตั้งป้อมยิงจังหวะนี้เนี่ยบริเวณหัวกะโหลกเหมือนกันก็ยิงเข้าไปสี่ประตูต่อสามพลิกแซงเหลือเชื่อเลยเกมวันนี้นะครับเรียกได้ว่า เสียงแอนฟิลด์เนี่ยแทบกะเทียบจะแตกเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เฮลั่นบ้านเลยเหมือนกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันหมดนะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยทางฟูลแลมก็ถือว่าแก้ในช่วงท้ายแล้วนะครับส่งทางวินิซิอุสเนี่ยลงมาแทนรีดในช่วงนาทีที่เก้าสิบแต่สุดท้ายก็ไล่มาไม่ทันนะครับก็เป็นโจทย์อันว่าจบเกมลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางฟูลแลมไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามนะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจบเกมวันนี้นะครับเริ่มกันที่ฝั่งลิเวอร์พูลเจ้าบ้านในวันนี้กันก่อนก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เป็นวันที่เล่นดีเลยนะครับทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยดูจะวันวันที่ต่ำกว่ามาตรฐานในทุกๆคนเลยนะครับ รวมไปถึงเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับการเปลี่ยนตัวอะไรของเขาวันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยชุดโกเมสแล้วก็กักโปลงมาเนี่ยดูจะไม่ได้ทำให้เกมดีขึ้นเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าการเปลี่ยนเอนโดลงมาวันนี้เนี่ยจากที่ดูเหมือนจะไม่สามารถคาดหวังอะไรได้แล้วนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าการเปลี่ยนจุดนี้เนี่ยเปลี่ยนเกมไปซะอย่างนั้นเลยนะครับก็ต้องถือว่าการเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันยังมีความมีโชคอยู่ด้วยนะครับสำหรับผมในมุมมองวันนี้เนี่ยเพราะว่าเอนโดเนี่ยเราคงไม่คาดหวังว่าเขาคงจะมายิงวันนี้หรอกนะครับก็การเล่นวันนี้ของเอนโดน่าจะเรียกความมั่นใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับการยิงประตูไปแล้วก็ถือว่าผมมองว่าปัจจัยหลักเลยจะเป็นเรื่องของเสียงเชียร์นะครับลิเวอร์พูลนี้เนี่ยที่ทำให้กลับมาได้ก็พอ สามสาม แล้วเนี่ยโมเมนตัมเนี่ยมันพลิกเกมปีกหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยก็ เชื่อเลยนะครับว่ามันมีผลมากๆก็ผมเลยให้เป็นจุดหลักๆเลยนะครับเกมวันนี้เนี่ยที่ลิเวอร์พูลชนะไปได้ก็เป็นเรื่องของแอนฟิลด์นะครับแอนฟิลด์เอฟเฟกต์ส่วนทางฟูแล่มเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นวันที่เขาเนี่ยมาทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับถ้าดูจากองค์รวมทั้งเกมเนี่ยแต่ก็เรียกว่าวันที่พวกเขาก็ มาพอมาโดนช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตามสภาพไปเกมรุกพวกเขาความจริงปีนี้ก็เป็นปัญหาด้วยนะครับก็แต่วันนี้เนี่ยก็ทำได้ดีมากทั้งแฮร์รี่วิลสันนะครับถือว่าได้พลังจากการเจอทีมเก่าไปก็มีหนึ่งประตูแอนเดสเปเรล่าเนี่ยถือว่าสร้างโอกาสได้ดีนะครับแต่ก็ถือว่าตัดสินใจจังหวะสุดท้ายนั้นไม่ดีนะครับมีหนึ่งครั้งที่เน่งๆแล้วก็หลุดไปอย่างน่าเสียดายเลยส่วนอีกคนหนึ่งที่ดูจะค่อนข้างโดดเด่นเลยวันนี้จะเป็นทางแอนโทนีโรบินสันนะครับก็จะเป็นทางฝั่งซ้ายเนี่ยเจาะทางฝั่งขวาของอาโนได้ดีเลยรวมไปถึงอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับเจ้าปริญญาเนี่ยก็ถือว่าสู้กลางลิเวอร์พูลได้ดีมากครับวันนี้เรียกได้ว่าจะโดดเด่นที่สุดในกองกลางของในสนามนี้เลยก็ได้นะครับก็ถือว่าน่าเสียดายที่พวกเขาเนี่ยมาโดนเอฟเฟกต์ของแอนฟิลด์เข้าไปนะครับก็เลยทำให้ตอนแรกเนี่ย สามสองแล้วแท้ๆนะครับแต่ปิดเกมไม่ได้แล้วก็มาโดน สามสาม แล้วก็ สี่สาม โดนแซงไปแต่ก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจนะครับสำหรับทีมของมาโกซิลวาก็ไปว่ากันต่อๆไปในเกมหน้านะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ